กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ สิบสี่ ความผูกพันที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเชื่อมหัวใจของคนคนหนึ่งเข้ากับอีกคนคือมิตรภาพ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์หรือสถานะส่วนตัว และไม่ใช่เรื่องของกลยุทธ์หรือปฏิสัมพันธ์แบบผิวเผิน แต่คือความสัมพันธ์ของคนที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งสร้างจากความจริงใจที่เป็นของแท้ มิตรภาพเป็นสมบัติที่สวยงามที่สุด ทรงพลังที่สุด และมีค่าที่สุดในชีวิต นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่าคนเราอาจมีฐานะสูงแค่ไหน หรือร่ำรวยเงินทองเพียงใด ชีวิตที่ปราศจากเพื่อนนั้น น่าเศร้าและโดดเดี่ยว ซึ่งจะนำไปสู่การดำรงชีวิตที่ไร้สมดุล และใช้ตนเองเป็นศูนย์กลาง ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมและล้ำค่าไปกว่ามิตรภาพในวัยยุวชนอีกแล้ว จากหนังสือบทสนทนายุวชน สื่อออนไลน์ฝ่ายผู้ใหญ่ชายสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย